ถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนในนิทานกล่องข้าวน้อยข้าวแม่
ครับ
เขายังไม่ฟังเราหรอก
อ๋อฮะ
เขายังไงเขาฆ่าแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
เขามาเนี่ยเขาต้องเอา จิตเจตนาเขาคือความอยากได้ของเขากล่องข้าวน้อยข้าวแม่ก็เหมือนกันเขายังไงเขาหิวมาแล้วอ่ะ
อ่า ครับ อืม ครับ
เราก็ต้องกินเพื่อเมื่อกินอิ่มถึงจะเห็นดวงตาสว่าง
อืม อืม
เมื่อเอาวัตถุมงคลไปใช้เมื่อเห็นพุทธคุณแล้วเห็นแล้ว
อืม
เขาก็จะยอมรับในตัวเราเราก็สามารถสอนได้แล้ว
ครับ สอนได้แล้ว
สอนได้
อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสอนไปตั้งแต่แรกเนี่ยเขาอาจจะไม่ฟัง
ไม่ฟัง
อือฮึอืม
คนเราไม่ฟังหรอกโยมคนเราเนี่ยยังไงต้องเอาใจคนเราเป็นหนึ่ง
เออ โอ้
ใช่ไหม
แล้วทิฐิคนนี่มันสูงด้วยนะ
โอ้ยากโยม
ในปัจจุบันโดยเฉ
ละยาก
พาะคนที่มีหน้าที่การงานมีหัวโขน
ใช่
นะก็พูดยากอยู่แล้ว
ใช่
นะบางคนมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตอย่างเงี้ย
ใช่
นะจะมาฟังอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้บูชาวัตถุมงคลแล้วชื่นชอบนะพอถึงวันนั้นก็สามารถที่จะอบรมสั่งสอนจะบอกกล่าวเขาได้ถ้าก็
ได้ได้
อะไรประมาณอย่างนั้น
ได้หมดแหละผมขนาดยศทหารตำรวจใหญ่ๆโตๆมาเราผมยังสามารถสอนในการดำเนินชีวิตได้พ่อค้านักธุรกิจมาเราสามารถมองเห็นเราสามารถบอกให้เดินเดินไปแบบนี้
ครับ
หัวของนักธุรกิจยังสู้เราไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราจากการทำมาเราเห็นมาเยอะ
อืม
เราเห็นมาเยอะ
อืม ครับ
จุดไหนในการสมควรสอนจุดไหนในการบอกเพราะว่าบางคนมาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่ามาจะได้วัตถุมงคลผมไปนะ
ครับ
กลับไปท่องคาถาเถอะ
อืม อืม
คนเราถ้ามีใจศรัทธาท่องคาถาถ้ามันเห็นผลแล้วค่อยว่ากัน
ครับ
ค่อยกลับมา
อืม
ไม่ใช่ว่าปุ๊บมาปุ๊บมาบอกผมไม่มีตังค์ตอนนี้มันนะกลับไปท่องคาถาก่อนเลย
ไม่ใช่ว่าวัดอยากจะได้เงิน
ไม่
ไม่ใช่อยู่ๆแล้วว่าไม่ได้ศรัทธาเอาวัตถุมงคลยัดให้อย่างเดียวไม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่ว่านำเสนออย่างเดียว
อืม
ว่าอันนี้ไปใช้นี่ไปใช้นี่ไปใช้ไม่ใช่ตัวเราต้องทำก่อน
อืม อืม
ตัวเราทำก็คือท่องคาถา
เราไม่ได้เน้นว่าเอาไปใช้แล้วรวยใช้แล้วดี
ใช่
นะไม่ได้บอกอย่างนั้น
ใช่
นะเพียงแต่ว่าต้องเอาคาถาหรือเอาอะไรไปท่องก่อน
อ่า
ถ้าว่าดีแล้วค่อยมา
ใช่
อ๋อ
พอนี่ดีมามัน มาทำได้
อืม
มาทำได้ทุกอย่างมันได้ส่วนมากผมจะเป็นอย่างนั้นทุกวันเนี้ย
คือไม่ต้องมาเสียเงินก่อนว่างั้นเถอะ
ไม่ต้อง
เออ
คุณไปทำทุนก่อนเอาเงินที่จะเช่าตะกรุด300เนี่ยเอาไปทำทุนก่อน
อ่า อ่าฮะ ไปทำทุนก่อน
แล้วไปท่องคาถา
ไปท่องคาถา
เมื่อเกิดกำไรแล้วก็เอาตังค์ตัวนั้นมาเช่าถ้ามันดีถ้ามันถูกโฉลก
อืมครับ ครับ
คราวนี้ถ้าเป็นบุคคลโยมแล้วหนึ่งจะได้ไม่เสียเงินเปล่า
อืม ครับ
มันหนึ่งคาถาตัวนี้มันก็เหมือนนัยยะในการภาวนาพุทโธนั่นแหละ
อืมฮึ
บางคนบอกว่ามันไม่ใช่แนวทางแต่เอายึดให้ยึดตัวคาถาไม่ใช่แนวทาง
ครับ อืมฮึ
เพราะครูบาอาจารย์ก็สอนมาแล้วพุทโธแสดงว่าครูบาอาจารย์ก็ไม่สอนแนวทางก็ครูบาอาจารย์สอนแนวทางมา
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าคุณนั้นจะ พบในแนวทางของแต่ละบุคคล
อืม
หลวงพ่อสดสัมมาอรหังหลวงพ่อดูพระมหาจักรพรรดิ
อืม ครับ
หลวงพ่อปานคาถาเงินล้าน ใช่ไหมแต่ละรูปขั้นค้นพบมาเพื่อให้ลูกศิษย์
อืม อืม
ได้เจอแต่ทางดีๆ
อืม
ใช่ไหม
ไม่มีเกจิองค์ไหนไม่มีพระองค์ไหนที่คิดร้ายต่อลูกศิษย์
ไม่มีหรอก มีอยากให้ลูกศิษย์เจริญเจริญขึ้น
เออ
ใช่ไหม
พอลูกศิษย์เจริญแล้วเนี่ยนะพระท่านก็สบายใจ
ใช่
เออ
พระมันมีอ่ะไม่มีแต่ขึ้นอ่ะ
ครับ
พระเนี่ยท่านไม่มีโอ้ยตอกย้ำไปเพื่อมาเฮ้ยเห็นคนนี้มีตังค์ไว้ปอกล่อปลอกหน่อยไม่ได้คือทุกคนเท่าเทียมมาหาเท่าเทียมกันหมด
เออ เออ เท่าเทียมกันหมดยากดีมีจนเราต้อนรับหมด
ใช่
อืมไม่เลือกชนชั้นวรรณะ
ใช่ ไม่ว่าคุณจะมาขนาดไหนมาเมื่อเร็วๆนี้มาจากไกลๆเพื่อจะไปใต้มาอาบน้ำมนต์น้อยเราก็เหนื่อยก็อาบให้
อืม อืม ครับ
แต่ไม่ได้เตรียมของอะไรมาหรอกเอ้าอาบเพราะว่ามาจากไกลเพราะว่าเขาไม่รู้
อืม อืม ครับ
อันนั้นเราก็ทำให้เพราะว่าหนึ่งเอาความสบายใจคน
อืม ครับ
ทุกวันนี้ก็คือเราทำได้หมด
อืม
ทำเอาความสบายใจ
อืม
ทำทุกวันนี้เพื่อให้คนเรามันเดือดร้อนมาแล้วมันร้อนมาแล้วโยมเพื่อเข้ามาในวัดเพื่อหาความเย็นน่ะ
อืม ครับอืม อืม
เราต้องทำเขามาเราต้องทำ
สมภารก็คือภาระ
ใช่
เขาบอก
ใช่ภาระทุกอย่างมันแบกรับทุกอย่าง
นะ แล้วพระอาจารย์เนี่ยรับภาระในขณะที่อายุยังน้อยด้วยนะ
ใช่
แค่26เอง
ใช่
นะเป็นสมภารแล้ว
ครับ
รับภาระแล้ว
ใช่
แล้วเป็นมาตอนนี้ก็9ปีแล้ว
9 ปี
โอ้โหนะฮะรับภาระมา9ปีเต็มๆนะ
ใช่แต่ทุกวันนี้ถามว่าโอเคแล้วเราว่าเราถือว่าเราอยู่ตัว
อยู่ตัว
อยู่ตัวและอิ่มตัว อยู่ตัวและอิ่มตัวเพราะทุกวัน
ฮะ ครับนะตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็หาทุนหาปัจจัยเพื่อมาสร้างวัด
ครับ สร้างวัดก็บูรณะคือทำทุกอย่างตอนนี้คือปรับปรุงทุกอย่าง
ปรับปรุงทุกอย่าง
แต่คือหลักๆตอนนี้ก็คือทำเมน
ถ้าจะเทียบตั้งแต่พระอาจารย์เข้ามาเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์วัดเนี่ย
โอ้น่าจะ70-80%ได้กกัดได้แล้ว
เหรอฮะ
ของผมอ่ะ
ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ใช่ไหมนะที่แรกๆเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
โอ้
มันแทบจะศูนย์เลยมั้ย
ตรงที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นป่า พื้นหญ้าเป็นพื้นหญ้าเนี่ย
เป็นป่าเลยเหรอ อ๋อฮะ
หญ้าหมดครับที่เราที่นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับ
หน้าฝนจะเข้าไม่ได้เลยเพราะน้ำขังแฉะ
โอ้
ครับขังแล้ว
นี่ตอนที่บอกว่าเป็นเจ้าวาดพระอาจารย์รับเลยเหรอ เห็นแบบนี้แล้วรับเลยเหรอ
ก็ ยังโยมมันไม่มีวันข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่เราคิดว่าอย่างนั้นไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
เพราะว่ามันก็เลยทำแล้ว
ฮะ
ลานปูนหน้าศาลา
ครับ
ยังเป็นลูกรังแดง
อืม
ฝนตกก็หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อลูกรังแดงชนบทเลยแล้วหอสวดมนต์
โอ้
เป็นมุมจากเป็นสังกะสีเก่าๆ
อืม อืม อ๋อเข้ามาแรกๆพระอาจารย์คิดว่าพระอาจารย์อยู่ได้เหรอ
ผมอ่ะ ก็โหยังไม่ถามว่าถ้าสมัยก่อนเราก็อยู่ได้เราไม่ได้คิดเพราะหนึ่งเราผ่านในการเดินธุดงค์มาแล้วไง
อ๋อ
เราผ่านในการเดินธุดงค์สมัยก่อนเดินธุดงค์เนี่ยโหโยมมันมีอะไรให้เราคิดเยอะนะ
อ๋อ อ๋อฮะ
เรื่องอาหารเรื่องการกินเรื่องการอยู่อาศัยมันไม่ยึดติด
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่แต่ถ้าเทียบกับวัดเก่าของพระอาจารย์อ่ะ
โอ้ยมันเพียบพร้อมหมด
มันมีพร้อมหมดอ่ะ
ใช่
นะมีพร้อมหมดเหมือนกับพระอาจารย์อยู่บ้านหรูอ่ะพออยู่บ้านหรูแล้วพระอาจารย์จะต้องมาเป็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นกระต๊อบ
ใช่
ซึ่งเป็นอะไรที่มันจะต้องทำใหม่ทั้งหมดเนี่ย นะมันเหนื่อยพระอาจารย์ท้อไหมตอนเข้ามาตอนแรกๆมี
แรกๆก็มีแต่หลังๆมันก็ภูมิใจนะ
ภูมิใจ
เพราะว่าเราได้เห็นสิ่งที่เราทำขึ้นมา
เพราะว่ามันเหมือนกับนับหนึ่งนะ
ใช่คือผมคุยกับครูบาอาจารย์ไง
ครับ
ครูบาอาจารย์ที่ว่าให้คำแนะนำเราให้ความเมตตาที่เป็นครูบาอาจารย์เราเนี่ยเราบอกว่าผมยอมเหนื่อยตั้งแต่ตอนนี้
ครับ อ่าฮะ
ดีว่าไปเหนื่อยตอนแก่
โอ้ อ่าฮะ
ผมบอกว่าถ้าเหนื่อยตอนแก่เนี่ยผมไม่รู้ว่า จะมีประสิทธิภาพในการทำขนาดไหนแต่ถ้าผมยอมเหนื่อยประมาณเนี้ย
อืม อ๋อ อืม
ในอายุช่วงเนี้ยแล้วประมาณ40
อืม อืม
ผมสมบูรณ์แบบแล้ว
ครับ
ผมคนนี้ผมสบาย
ปล่อยได้แล้ว
ปล่อย
อ่าฮะ
ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วอยู่ตัวแล้ว
ครับ อืม
ยังไงก็ได้แต่ถ้าว่าวันข้างหน้าเมื่อผมอายุ50อ่ะ
ยังไงก็ได้ อ่าฮะ
50มันเริ่มพังตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
ผมจะต้องมาทำใหม่แล้วประสิทธิภาพในการหาจตุปัจจัยอ่ะ
อืม
ในการนั่งเขียนตะกรุดอ่ะ
ครับ
ในการทำนู่นทำนี่
อืม
มันช้าแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ยังมีพละกำลังอยู่ยังพอทำได้อยู่นะอาจารย์ตะกรุดเขียนตะกรุดยังพอได้อยู่
ใช่ ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ก็คือละน้อยลงแล้ว
น้อยลงแล้ว
ตะกรุดตอนนี้ก็คือละน้อยมากเลย
อ๋อฮะ
น้อยน้อยคือปั๊บ2-3 เดือนจะออกสัก100 ดอก2-3 เดือนจะออกสัก100 ดอกเพราะว่าหนึ่งภาระหน้าที่เราเยอะ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็คือหลังๆนี่ก็คือใช้ในการสอนและลูกศิษย์มาทำบุญปกติแล้วไม่ได้
อืม
ก็คือเหมือนเขาศรัทธาเราด้วยใจแล้ว
เขาศรัทธาอ่าฮะ
เมื่อเขาศรัทธาด้วยใจแล้วเห็นผลด้วยใจแล้วไง
เออฮะ
เขาไม่ได้ว่ามาเพราะว่าเช่าวัตถุมงคลหรอกบางทีมาทำบุญเฉยๆ
มาทำบุญเฉยๆเราก็พอจะได้ปัจจัยแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะปัจจัยก็สามารถจะเก็บรวบรวมไว้เพื่อจะมาบูรณะเสนาสนะต่างๆเพราะตอนนี้ที่ทำอยู่ข้างๆก็คือศาลาการประเรียน
ใช่ ใช่ หอสวดมนต์
หอสวดมนต์
มีหอสวดมนต์แล้วก็เมน
หอสวดมนต์แล้วก็เมนหอสวดมนต์นี่
ใช่
อีกกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเสร็จ
น่าจะอยู่ประมาณที่30%
ฮะอีก 30%
30%
30% ใช้เงินงบสัก
โอ้ก็น่าจะประมาณ2 ล้าน
ประมาณ2 ล้านนะหอสวดมนต์จะเสร็จ
ใช่
นะส่วนเมน
เมนก็อยู่ประมาณอีกล้านถ้าตัวเมนอยู่ประมาณที่1.5 ล้าน
1.5 ล้าน นะ
1.5 ล้านแต่ตัว
ส่วนเตาเผา
ก็คือเนี่ย1.5 ล้านคือเตาเผา
อ๋อ1.5 ล้านคือเตาเผา
ใช่
อ๋อครับเนี่ย
ยังไม่รวมศาลาข้างหน้าที่เรา
ที่เราต้องทำศาลาธรรมสังเวชด้วยต้องทำ
ใช่ใช่ใช่ที่คิดไว้ ไอ้ตัวนี้น่าจะอีกประมาณ2 ถึง 3 ล้านแต่เรายังไม่คิด
เรายังไม่คิดเพราะเราให้เตาเสร็จก่อน
เราคิดแค่ตัวเตาก่อน ใช่
ให้ตรงนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยเป็นขั้นๆไป
ใช่ ใช่
เพราะว่าถ้าเราคิดยาวไป เราต้องหาปัจจัย
ใช่ใช่มันหาสำรองเยอะ
อ๋อฮะ
หาสำรองเยอะอย่างหอสวดมนต์เนี่ยผมตอนนี้ผมทอดกฐินเมื่อผ่านมาผมก็เอาเงินจากการทอดกฐินทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
เอาไปลงไว้นั่นเลย
ครับ
ก็ไปเปลี่ยนรางน้ำไปเปลี่ยนทำตู้พระใหม่ไปอะไรใหม่
อืม อืมครับ
คราวนี้
อืม
คราวนี้มันก็
ครับ
เหมือนอะไรอ่ะในการตกแต่งเสาภายในแล้วก็หน้าปีเนี้ยปีนี้พอขึ้นปีใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะทำการตีฝ้า
อืม
หอสวดมนต์ก็น่าจะปีหน้าน่าจะเกือบแล้วเสร็จ
ครับ ครับ
ในการหอสวดมนต์
ครับ นะฮะ โอ้นะฮะเอาละฮะนะวันนี้ขอบคุณนะขอพรพระอาจารย์หน่อยครับ
ครับผมวันนี้ก็ขออนุโมทนานะกับคณะญาติโยมทุกท่านถือว่าวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งเป็นวันลอยกระทงขอเข้ามาพระแม่คงคาและก็เป็นการถวายพระประทีปแห่งพระพุทธเจ้าขออานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลให้คณะศิษยานุศิษย์และแฟนรายการทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณสุขภระทุกคนทุกท่านขอเจริญพรจ้ะ
สาธุ